ตั้งหัวโค้งเลยครับ โค้ง ฝั่งนู้นก็โค้งฝั่งนี้ก็โค้ง ป้ายแจ้งเตือนไม่มีป้ายคุมด่านไม่มี แต่พากันมายืนดักหัวโค้ง โอ้ นี่ไง หัวโค้งเลย ฝั่งนี้ก็หัวโค้งเลย ดูดิ คือมันไม่มีป้ายแจ้งเตือนไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลย เป็นหัวโค้งเลยหลุดโค้งมาเจอเลย คืออะไรอ่ะ มันคืออะไร งงไหม นี่ปากซอยอ่อนนุช อ่าปากซอยอ่อนนุชสิบเจ็ด พอเลี้ยวมาเจอโค้ง ยืนดักกันเฉยเลยอ่ะไม่มีป้ายไม่มีอะไรเลย เฮ้ย นึกว่ามันหมดไปแล้วนะเนี่ย ไม่มีป้ายแจ้งเตือน ไม่มีป้ายผู้คุมด่านไม่มีกล้อง ซี ซี ที วี พากันยืนดักหัวโค้งเอาเลยอ่ะ ทำได้ไงอ่ะ ระเบียบคำสั่งผบตรนี่สั่งขี้มูกชัดๆ หัวโค้งทางร่วมทางแยก ตั้งจุดตรวจจุดสกัดต้องมีป้ายแจ้งเตือนอันนี้ไม่มีอะไรเลยมีกลวยสี่ห้าอันแล้วยืนดักหัวโค้ง ทำได้ยังไง หมวกทองสอนอพระโขนง โอ้โหเลี้ยวรถมาเกือบหัวทิ่มเมื่อกี้ เฮ้ย ตายแล้ว เมื่อกลางวันจราจรพอตกดึกมาหมวกทอง มันเกินไปท่าน เกินไปเกินไป ระเบียบคำสั่งออกมาให้ปฏิบัติแต่ไม่พากันปฏิบัติเอาความสะดวกตัวเองมายืนดักหัวโค้ง ทำกันได้ยังไงอ่ะ ดูดิ อันนี้โค้งซ้ายอันนี้โค้งขวา ดักกลางโค้งเลย โอ้ตาย ป้ายผู้คุมด่านไม่มีแล้วผมจะร้องเรียนใครอะทีเนี้ย ใครเป็นคนรับผิดชอบอะทีเนี้ย หัวหน้าด่านคือใครอะ ใครรับผิดชอบอะไม่มี โอ้ตาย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  โอ้โหผมเลี้ยวมาเมื่อกี้เกือบหัวทิ่ม นึกว่าอะไรที่ไหนได้พากันมายืนดักหัวโค้ง อย่ามาหาทำเด้อพี่เด้อเดี๋ยวผมทำหนังสือร้องเรียนแล้วจะเดือดร้อน นะ ทำให้มันถูกต้องให้มันถูกต้องให้ประชาชนเขาเคารพหน่อย รถไม่เอาไป รถไม่ยอมเอาไป มาเอารถเขาไปด้วยเด้อ โอ้โห หัวโค้ง พอเลี้ยวโค้งมาพากันยืนดักหัวโค้ง แล้วรถคันนี้ล่ะรถคันนี้ใครจะรับผิดชอบ น้องโดนอะไร
ไม่โดนเลยครับ
เขาเรียกน้องตรวจเหรอ
ใช่
แล้วน้องวิ่งเข้าไปทำไมข้างใน
อ๋อพี่มาเหรอ
น้องวิ่งเข้าไปทำไมข้างใน เขาให้ไปทำอะไร
ให้ผมตรวจตอนแรกผมจะโดน พี่มาใช่ไหม
เออ
ขอบคุณ แต่ผมผิดจริงผมโดนผู้ดีครับ
เออ โอ้ ตาย
อ๋อพี่มานี่เอง ว่าไงบอก
อย่าหาทำเด้อ ฝากลองโบ้ด้วยนะครับ ลองโบ้ไม่ใช่ไม่รู้ว่าชุดลองโบ้หรือเปล่า ฝากลองโบ้ดูให้หน่อยนะ ไอ้มาตั้งด่านหัวโค้งเนี่ยมันทำกันได้ยังไง โอ้ยกูละงึด หมวกทองพระโขนง ตอนนี้เวลาตีสองห้านาที หมวกทองพระโขนงพากันมาดักหัวโค้ง อ่าหัวโค้งโค้งนี่มันเป็นปากซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดเนี่ยปากซอยอ่อนนุชสิบเจ็ดเลี้ยวสูงโค้งซ้ายมาพากันมายืนดัก โอ้ยกูละงึด พระโขนงนี่สุดยอดจริงๆ ทำได้ทุกอย่างจริงนะพระโขนงนี่นะ <laughs> ตามนั้นเลยครับ